เราจะได้เจอกับนักปราศัยนะคะที่ท่านเป็นคุณหมอของประชาชนนะคะเป็นหัวใจทุกๆดวงของพี่น้องที่อยู่ที่นี่นะคะขอเชิญพบกับนายแพทย์เกรียงศักดิ์หลิวจันทร์พัฒนาค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพันธมิตรทุกท่านทั้งที่มัคควานทั้งที่บ้านและที่ต่างประเทศนะครับ ก็ต้องขอคารวะ ในเรื่องของจิตใจแห่งการต่อสู้ของพวกเรานะครับซึ่งผมก็ยอมรับนะครับว่า ผมก็ยังสู้ท่านไม่ได้เลย วันนี้เรามาพูดเรื่องสุขภาพกันแล้วกันนะครับ แต่เป็นสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการเมือง พ่อแม่พี่น้องครับ สองสามวันที่เกิดขึ้นมานี้ คือภัยพิบัติที่ญี่ปุ่น เขาบอกว่ามีคนเสียชีวิตจากคลื่นสึนามิ อย่างน้อยๆประมาณ หนึ่งหมื่น คน แต่โทษทีครับ ประเทศไทยของเราทุกๆปีมีคนตายจากการสูบบุหรี่ปีละ ห้าหมื่น คนครับ แล้วรัฐบาล ชุดนี้กลับส่งเสริมพ่อค้าในการที่ปล้น เงินรายได้ของประชาชนในการขายบุหรี่โดยพ่อค้าต่างชาติถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท และบุหรี่นี้ก็คือยาเสพติดที่ทำให้คนไทยตายปีละประมาณ ห้าหมื่น คน สึนามิที่ว่าร้ายแรง มาเจอรัฐบาลชุดนี้ชิดซ้ายเลยใช่ไหมครับ ใครเลวร้ายกว่าใครอำมหิตกว่า อยากจะฝากพวกเราช่วยกันคิดโดยเฉพาะแม่ยกทั้งหลายที่ไม่ลืมหูลืมตา เลือกแต่คนหล่อเข้าไปเห็นแล้วยังครับผลที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเป็นยังไง พวกเราทราบใช่ไหมครับว่าบริษัทฝรั่งที่ชื่อฟิลิปมอริส เอาบุหรี่เข้ามาขายตั้งแต่ปีสองห้าสี่หกจนถึงปีสองห้าห้าสองแล้วเกิดเรื่องและมีคนจับติดว่ามีการแสดงราคาต่ำกว่าราคาทั่วไปจากท้องตลาดเพื่อที่จะหลบเลี่ยงภาษีถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับว่าเขาเอาบุหรี่เข้ามาในเมืองไทยแล้วประมาณกี่ล้านซอง ปีหนึ่งประมาณห้าร้อยล้านซอง ห้าปีประมาณหกปีเท่ากับ สามพัน ล้านซอง พวกเราคงนึกภาพไม่ออกนะครับ สามพัน ล้านซองนี่มากขนาดไหน เราลองเอาบุหรี่มาเรียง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  เอามาปูที่สนามหลวงพวกเราทราบไหมครับว่าถ้ามาปูสนามหลวงมันจะปูสนามหลวงได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสนามหลวงเลยครับ ถ้าคิดเป็นปีปีหนึ่งประมาณยี่สิบสนามหลวงที่จากฝรั่งนะครับที่ขายเข้ามา แต่นั่นเป็นสินค้ายาเสพติดที่มันทำลายชีวิตสุขภาพของคนไทยของเรา พ่อแม่พี่น้องครับบุหรี่หนึ่งมวน มีสารพิษอยู่ประมาณ สี่พัน ชนิดนะครับ มีสารที่ก่อมะเร็งอย่างน้อยๆสี่สิบตัว มีสารกัมมันตภาพรังสีที่มีชื่อว่าพลูโรเนียมสองหนึ่งศูนย์ ถ้าเรานึกสารกัมมันตภาพรังสีไม่ออกก็นึกถึงที่สึนามิที่จังหวัดเคนไซของญี่ปุ่นที่โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เขาระเบิดและอันตรายยังไงมันก็เหมือนกับสารพลูโรเนียมที่สารกัมมันตภาพรังสีที่มีอยู่ในบุหรี่แต่ละมวนแต่ละมวน แล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกใช่ไหมครับถ้าเอาบุหรี่มาปูพรมที่สนามหลวงปีหนึ่งจะได้ประมาณเกือบยี่สิบสนามหลวงนั่นหมายความว่ามีสารกัมมันตภาพรังสีที่มันสูดเข้าไปในคนไทยแต่ละคนแต่ละคนแล้ว สารพิษตรงนั้นผมก็ขอยกตัวอย่างนะครับ นิโคตินที่อยู่ในบุหรี่ทุกคนรู้จัก นิโคตินก็คือสารที่ทำให้เสพติดไงล่ะครับที่เราติดบุหรี่ก็เพราะมันมีสารนิโคตินสารตัวนี้เป็นสารระเหย ก้นกรองที่บุหรี่กรองไม่ได้นะครับก้นกรองที่บุหรี่กรองไม่ได้ สารนิโคตินนี้นะครับเขาบอกนะครับว่าถ้ามันมีปริมาณ เจ็ดสิบมิลลิกรัม เข้าไปในร่างกายคนตายเลยนะครับ ท่านทราบไหมครับว่าบุหรี่หนึ่งมวนมีสารนิโคตินเท่าไหร่ สองมิลลิกรัม เจ็ดสิบมิลลิกรัมเท่ากับบุหรี่แค่สามสิบห้ามวนเท่านั้นเอง ถ้าท่านสูบบุหรี่สามสิบห้ามวนอัดเข้าไปทันทีเรียบร้อยเลยนะครับตายเลยนะครับ นี่คือความเหี้ยมโหดของรัฐบาลที่ไม่เห็นถึงไอ้สินค้าตัวนี้ที่มาทำลายสุขภาพ ถามว่ารัฐบาลนี้อำมหิตไหมครับ และสารนิโคตินนี่นะครับที่ทำให้หลอดเลือดที่ในตัวเรานะครับ มีการตีบแข็ง เพราะไอ้คอเลสเตอรอลตัวร้ายถ้าเจอสารนิโคตินมันจะทำให้คอเลสเตอรอลตัวร้ายนี้ไปพอกติดอยู่ผิวด้านในของหลอดเลือดก็ทำให้หลอดเลือดตีบแข็ง แล้วก็ทำให้คนไทยต้องเสียชีวิตจากหลอดเลือดหัวใจตีบตัน หลอดเลือดสมองตีบตัน และที่สำคัญที่สุดหลอดเลือดที่ตรงอวัยวะเพศก็ตีบตันไปด้วยและทำให้คนไทยกามตายด้านไปด้วยนะครับ แต่พ่อแม่พี่น้องที่จำได้มีคืนหนึ่ง แกนนำของเราขึ้นมาพูดผมมีปืนแต่ปืนผมใช้งานไม่ได้แล้ว เพราะสูบบุหรี่มากเกินไป นั่นแหละครับ เป็นอุทาหรณ์ที่ดีอย่างหนึ่งเลยครับที่ท่านมาให้เป็นกรณีศึกษาว่าโทษของบุหรี่มันมีพิษภัยขนาดไหน ถ้านั้นมันไม่พอนะครับสารตัวที่สำคัญก็คือที่เราเรียกว่าน้ำมันดินหรือทา ตัวนี้ก้นกรองมันกรองได้ แต่ถ้าหากว่าสูบแล้วท่านพ่นออกมาหรือบุหรี่ที่ควันมันออกมาคนรอบข้างสูบเข้าไปก็คือน้ำมันดินตัวนี้มันกรองไม่ได้ ไอ้น้ำมันดินตัวนี้ที่เราสูบเข้าไปมันก็จะไปเกาะติดที่ตรงเขาเรียกว่าถุงลมในปอดก็ทำให้คนไข้ถุงลมโป่งพองแล้วก็ทำให้เหนื่อยหอบ ท่านผู้ฟังท่านพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ ก็ลองนึกที่บ้านนะครับที่ใครสูบบุหรี่แล้วเดินแค่ข้ามถนนก็ไม่สามารถข้ามได้แล้วก็คือโรคถุงลมโป่งพองนั่นเอง นอกจากนั้นมันยังมีสารพิษอีกเยอะแยะทั้งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไนโตรเจนไดออกไซด์ จากสารพิษตรงนี้แหละครับที่ทำให้คนไทยต้องเสียชีวิตไปปีละประมาณ ห้าหมื่น คน ตายจากมะเร็งปอดปีละประมาณหมื่นกว่าคน ตายจากมะเร็งหลอดลม กล่องเสียงหลอดอาหารและกระเพาะอาหารอีกประมาณ แปดพัน กว่าคน ตายจากหลอดเลือดหัวใจตีบตันหมื่นกว่าคน และตายจากโรคถุงลมโป่งพองอีกปีละหมื่นกว่าคน ผมถามว่าถ้ารัฐบาลที่มีคุณธรรมเขาไม่ส่งเสริมนะครับยกเว้นรัฐบาลที่มีจิตใจอำมหิตแบบนี้ใช่ไหมครับ ไม่ส่งเสริมแล้วยังไปช่วยพ่อค้าให้หลบเลี่ยงภาษีถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท ไม่รู้จะใช้สมองส่วนไหนคิด ใช้ส้นตีนคิดยังไม่คิดแบบนี้เลยมีแต่รัฐบาลชุดนี้สมองมันยิ่งกว่าส้นตีนซะอีก ขณะที่ บุคลากรทางการแพทย์ ทั้งพยาบาลสาธารณสุขเภสัชออกมารณรงค์เรื่องของการเลิกละบุหรี่ แต่พ่อเขาก็เป็นหมอด้วยนะแต่กลับส่งเสริม เสียชาติเกิดเป็นลูกหมอจริงๆเลยครับ ทั้งพ่อทั้งแม่ก็เป็นหมอแต่ไม่เข้าใจทำไมลูกออกมาไม่รู้ถึงพิษภัยของบุหรี่ ซึ่งทั่วโลกเขารณรงค์กันแล้วให้เลิกบุหรี่เพราะมันเป็นสารเสพติดตัวหนึ่ง แต่มันไม่ทำให้เกิดเรื่องสูบวันนี้พรุ่งนี้ตายหรือสูบวันนี้เดือนหน้าตายแต่กว่าจะตายเป็นสิบสิบปี แต่นั่นก็คือพิษภัยของบุหรี่ ไม่มีใครเอาแล้วนะครับในโลกนี้มีแต่ประเทศไทยยุคนี้แหละครับที่กลับไปส่งเสริม เท่านั้นไม่พอนะครับ คนที่สูบก็แบบเมื่อกี้ที่เรียนให้ท่านพ่อแม่พี่น้องทราบ คนที่ไม่สูบโดยเฉพาะสามีภรรยาและลูก และโดยเฉพาะคนที่ตั้งครรภ์นะครับ สูบเอาบุหรี่จากที่สามีพ่นออกมาทุกวันทุกวัน มันมีผลทำให้เด็กเกิดออกมาน้ำหนักตัวน้อยกว่าคนปกติ และถ้าเกิดออกมาบางคนก็เรียกว่ายังไม่ทันเกิดก็คือแท้งเสียก่อน ถ้าเกิดออกมาก็มีทำให้ผลแม่ตกเลือดได้ รัฐบาลที่ชั่วช้าจึงมีความคิดที่ทำให้บุหรี่ยังเป็นสินค้าที่ขายได้ในเมืองไทยก็คือรัฐบาลชุดนี้แหละครับ พ่อแม่พี่น้องครับ บุหรี่แต่ละซองแต่ละซองที่ท่านสูบ อย่างน้อยๆห้าสิบบาทต่อซองคนที่สูบปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบห้าวันพวกนี้ไม่มีคำว่าวันหยุดนะครับสูบอยู่สองวันคือวันที่ฝนตกกับวันที่ฝนไม่ตก สามร้อยหกสิบห้าวันปีหนึ่งห้าสิบบาทคูณก็ตกประมาณ หมื่นแปดพัน แล้วเขาไม่ได้สูบปีแล้วก็หยุดสูบอย่างน้อยสิบยี่สิบปีปีหนึ่งเท่ากับแสนแปด ยี่สิบปีสามแสนหกห้าสิบสามสิบปีก็ห้าแสนสี่ พวกนี้กว่าจะสูบก็พอดีสามสิบปีตายเพราะชีวิตคนที่สูบจะสั้นกว่าคนปกติหนึ่งมวนห้านาทีชีวิตท่านจะสั้นลง เพราะฉะนั้น นอกจากทำลายสุขภาพของคนไทยแล้วยังเอาเงินของคนไทยไหลออกสู่ต่างประเทศอีกด้วย และสิ่งที่ทิ้งไว้ก็คือเรื่องของสุขภาพ แล้วรัฐบาลก็ต้องเอาเงินมารักษาคนเหล่านี้ที่ก่อนจะตายนะครับ พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับปีหนึ่งประมาณเกือบเกือบสองหมื่นล้านบาท เกือบเกือบสองหมื่นล้านบาทที่ต้องมารักษาคนไข้เป็นมะเร็งปอดมะเร็งหลอดอาหารเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบตันเป็นสมองตีบตันและรวมทั้ง เรื่องของสารพัดที่เกิดจากผลแทรกซ้อนของคนที่ตั้งครรภ์อีกปีหนึ่งประมาณเกือบเกือบสองหมื่นล้านบาท ซึ่งถ้าเอาสองหมื่นล้านบาทมาบวกกับหกหมื่นแปดพันล้านบาทนี้ตกแล้วเกือบเกือบเจ็ดหมื่นล้านบาท พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับถ้าเจ็ดหมื่นล้านบาทนี้ถ้าไม่โดนพรรคนี้เสี่ยกอคนนี้วิ่งเต้นนะครับ เจ็ดหมื่นล้านบาทนี้เรามาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมายเลยโดยเฉพาะสวัสดิการของประชาชนคนไทยไม่ต้องไปกู้มาแล้วโกง เหมือนกับที่พรรคหนึ่งกำลังทำอยู่แล้วก็อ้างว่าเพื่อที่จะมาสร้างรัฐสวัสดิการคุณไม่ต้องไปกู้มาเลยนะครับ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทนี้จะเก็บมานะครับ สร้างสวัสดิการให้กับประชาชนคนไทยอย่างมหาศาลเลย ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทถ้าแบ่งคนอำเภอละหนึ่งร้อยล้านบาทไปปรับปรุงโรงพยาบาลอำเภอนะครับ พ่อแม่พี่น้อง จะมีสวัสดิการเรื่องของสุขภาพอย่างดีกว่านี้มากมายเลยนะครับพวกเราทราบไหมครับว่าคนไทยแต่ละปีต้องมาจบชีวิตโดยไม่สมควรที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลปีหนึ่งประมาณ หกหมื่น หกหมื่น รายนะครับโดยไม่สมควรตาย เช่นอุบัติเหตุไปที่โรงพยาบาลเครื่องมือไม่พร้อมแพทย์ไม่พร้อม หรือหลอดเลือดหัวใจตีบตันไปที่โรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลอำเภอส่งไปที่โรงพยาบาลจังหวัดไปไม่ถึงแล้วก็ตาย ปีหนึ่งประมาณ หกหมื่น ราย ถ้าเอา หกหมื่นแปดพัน ล้านกับ สองพัน สองหมื่น ล้านนี่รวมกันนะครับเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านนี่นะครับบอกได้คำนี้นะครับถ้าพัฒนาโรงพยาบาลอำเภอจะได้โรงพยาบาลอำเภอที่มีมาตรฐานที่จะช่วยเซฟชีวิตของคนไทยที่อยู่ตามบ้านนอกเนี่ยนะครับ เอาสักครึ่งหนึ่งนะครับไม่สมควรตายสักครึ่งหนึ่งก็ตกประมาณ สามหมื่น คนแล้ว เราสามารถทำได้ทันทีเลยนะครับจาก หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทที่ไม่ถูกรัฐบาลนี้โกงไป ถ้ายังคิดไม่ออกก็อยากจะแนะนำ ถ้าไม่ไปพัฒนาโรงพยาบาล เอาเงิน หกหมื่นแปดพัน ล้าน ไปสร้างคลินิกชุมชนอบอุ่นรักษาฟรี เราจะได้ถึง หกพันแปดร้อย คลินิกที่จะรักษาพ่อแม่พี่น้องได้ครบทุกตำบลทุกชุมชนเลย แล้วพวกเราก็ไม่ต้องไปรักษากันที่โรงพยาบาล แล้วไปอายไปอัดกันที่โรงพยาบาลสุดท้ายก็คุณภาพที่โรงพยาบาลก็ไม่ดี เห็นหรือยังครับไม่ต้องไปกู้มาแล้วโกงเลย หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทนี้นะครับ มาแบ่งมาสร้างคลินิกชุมชนอบอุ่น ที่ละประมาณสักสิบล้านเราจะได้คลินิกชุมชนที่มีมาตรฐานอย่างมากเลยนะครับ ถ้าไม่พอ หรือไม่เอาอย่างนั้น เรามาสร้างที่เรียกว่าเนอร์เซอรี่ดูแลผู้สูงอายุ พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับว่าประเทศไทยของเรานั้นมีคนสูงอายุ ที่ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาต กระดูกหักเดินไม่ได้ลูกหลานทอดทิ้งปีหนึ่งนะครับประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คนมีอยู่ทั่วประเทศ ถ้าเรามาสร้างให้จังหวัดละหนึ่งแห่ง โดยแบ่งงบประมาณให้พันล้านบาทต่อแห่งมันจะมีเนอร์เซอรี่ดูแลผู้สูงอายุที่ลูกหลานทอดทิ้งได้ ครบทุกจังหวัดเลยครับ แต่เสียดาย มาเจอกับรัฐบาลนี้มันไม่ทำ ที่มันเป็นเช่นนี้เพราะอะไรครับ มันเป็นเช่นนี้เพราะมันเป็นเพราะระบบการเมืองที่เราเรียกว่าการเมืองระบบวงจรอุบาทน้ำเน่า ที่เข้ามาแล้วต่างคนต่างกอบโกยโกงกินเพื่อที่จะไปเลือกตั้งข้างหน้ามีอะไรที่มันโกงมันกินได้มันเอาหมดทุกอย่างเพื่อที่จะชนะการเลือกตั้ง แทนที่จะใช้ความดีชนะพวกนี้เอาความชั่วจะไปชนะความชั่วของคนเก่า เราก็เลยเจอสภาพนี้ ซึ่งพ่อแม่พี่น้อง เราจะ ยอมจำทนอยู่แบบนี้ต่อไปไหม ถ้าไม่ยอมขอให้พวกเราออกมากันเยอะๆวันนั้นมาถึงแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณนายแพทย์เกรียงศักดิ์ค่ะ คุณหมอนะคะ หัวใจของประชาชนทุกๆดวงนะคะ วันนี้พี่หมีคะเราชุมนุมกันมาเนี่ยมีหลายคนสงสัยว่าตกลงแล้วคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเป็นลูกมีพ่อมีแม่หรือเปล่านะหรือว่าหรือว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเกิดมาจากดงไม้ไผ่นะคะ ถ้าเป็นลูกที่มีพ่อมีแม่เนี่ยอย่างน้อยถ้าพ่อแม่ได้พูดได้กล่าวได้ตักเตือนนะคะก็ต้องฟังกันบ้างหลายคนก็อยากฟังว่าคำนิยามประเทศชาติของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรแล้วคำว่าพี่น้องนะคะญาติพี่น้องในความหมายของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจะหมายถึงเฉพาะแค่คนในวงตระกูลตัวเองเท่านั้นหรือเปล่ามันจึงเป็นที่มาว่าวันนี้นะคะมีจดหมายฉบับหนึ่งนะคะจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขียนถึงคุณอภิสิทธิ์เดี๋ยวจะให้พี่หมีนะคะเล่าว่าในเนื้อความจดหมายฉบับนี้เขียนถึงเขาว่าอย่างไรบ้างค่ะ
ตั้งใจมาก ตั้งใจจะเอาจดหมายฉบับนี้ส่งไปยังครอบครัวของคุณอภิสิทธิ์ครับพี่น้อง มีความหมายมาก เป็นบุคคลสำคัญซึ่งเป็นครูบาอาจารย์นะครับ เรียนคุณหมี ดิฉันติดตามข้อมูลของนายกอภิสิทธิ์จากสื่อแหล่งต่างๆแล้วรู้สึกผิดหวังและเสียใจ ทั้งนี้เพราะเขาเคยเป็นลูกศิษย์อยู่ที่สาธิตจุฬาที่ดิฉันเคยสอนเขามา และเคยภูมิใจที่มีลูกศิษย์เป็นนายกของประเทศไทย มาบัดนี้ดิฉันรู้สึกเสียใจที่อภิสิทธิ์เปลี่ยนไปอย่างคาดไม่ถึง และทราบมาว่าไม่มีใครเตือนได้แม้แต่คุณพ่อคุณแม่ของเขา ดิฉันจึงอยากใช้ความเป็นครูตักเตือนเขาให้กลับตัวกลับใจ และจากประสบการณ์ของการเป็นครูพบว่าลูกศิษย์จะเชื่อครูมากกว่าเชื่อพ่อแม่ จึงขอแต่งบทร้อยกลองสอนใจศิษย์มา ตามหน้าที่ของครูที่รักและห่วงใย นายกอภิสิทธิ์ทำผิดหลายคดี มุสาวจีไม่มีน้ำใจ คิดเห็นแก่ตัวเมามัวชั่วไป ทำร้ายเมืองไทยใครเตือนไม่ฟัง สาธิตจุฬา ระอาผิดหวัง เสียแรงสอนสั่งเมื่อครั้งเยาว์วัย ครูเคยนิยมชื่นชมภูมิใจ ใยศิษย์เปลี่ยนไปไม่มีคุณธรรม เพราะความขี้ขลาดพาชาติตกต่ำ คนชั่วชักนำให้ทำเลวทราม จีบปากจีบคอพูดจ้อทุกยามไม่เคยทำตามที่ตนพูดไว้ กฎเหล็กเก้าข้อสารต่อไม่ได้พูดแล้วแล้วไปไม่มีผลงาน ครูไม่เคยคิดว่าศิษย์ดื้อด้านเป็นที่กล่าวขานประจานทั่วไทย ขอจงละชั่วกลับตัวกลับใจเริ่มชีวิตใหม่อย่าไว้ใจพาล ทำผิดรับผิดด้วยจิตกล้าหาญ คนชั่วสามานขจัดสิ้นไป อย่าเสียชาติเกิดรีบเถิดแก้ไขเชิดชูชาติไทยอย่าขายชาติเลยด้วยรักจากครูจากสาธิตจุฬาครับพี่น้อง
ค่ะถ้าเดาไม่ผิดคุณครูท่านนี้น่าจะเป็นคุณครูที่เคยสอนคุณอภิสิทธิ์มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะคะไม่แน่ใจว่าระหว่างที่คุณครูท่านนี้แต่งบทกลอนให้คุณอภิสิทธิ์ให้ครอบครัวคุณอภิสิทธิ์คุณครูจะอดกลั้นน้ำตาไว้ในอกอยู่หรือเปล่าแต่จดหมายฉบับนี้เดี๋ยวจะให้ทีมงานนะคะส่งไปที่สุขุมวิทให้ถึงมือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเผื่อที่จะได้นึกอะไรขึ้นมาบ้างนะคะพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาจาก